ล่าสุดค่ะพี่น้องกลายเป็นกระแสอีกแล้วค่ะพี่น้อง หลายๆคนหลายๆเพจตั้งคำถามค่ะพี่น้องว่าคบกัน 7-8 เดือนรีบแต่งงาน เร็วไปไหมค่ะพี่น้องกลายเป็นประเด็นคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องสำหรับแพรวพราวซันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเด้อหลายคนบอกว่าคบกันไม่นานรีบขอแต่งงานท้องหรือเปล่าซันพูดเคลียร์ตัวเองเพื่อลูกและแพรวพราว หลายคนกับเปรียบเทียบค่ะพี่น้องบอกว่าก็ดีเนาะมีผัวอย่างเป็นทางการคนแรกก็เอาไปออกรายการคนใหม่ก็เอาไปออกอีกรอลุ้นจะมีคนที่3หรือเปล่าว่าสันค่ะพี่น้องซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามนั่นแหละว่าคบกัน 7-8 เดือนรีบแต่งงานเลยเร็วไปไหมซันบอกอยู่ที่เราคุยกันมากกว่าจะตอนไหนเมื่อไหร่ผมมองว่าสุดท้ายจะเร็วจะช้าผมก็ยังต้องขอแต่งงานอยู่ดีว่าสันค่ะพี่น้องหลายๆคนสงสัยว่าแพรวพราวท้องหรือเปล่า แพรวพราวก็ได้ออกมาเว้าด้วยค่ะพี่น้องว่าถ้าท้องไม่ปิดแน่นอนเราลูก2คนแล้วไม่มีอะไรต้องมาปิดเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือยังไม่ท้อง 1,000,000%ค่ะ มีคลิปบางช่วงบางตอนของแพรวพราวกับซันค่ะพี่น้องไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะพี่น้องมื้อนี้มีคลิปมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะ
เธอมาลำบากไหม
อืม
แบบไม่อยากให้เขาต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยคือเราเจอมาเราจนชินแล้วแหละไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยฉันก็อยู่ของฉันได้อะไรเงี้ยเธอถอยก็ได้นะ
อืม อืม
เราเลิกกันก็ได้เธอไม่ต้องมาทนอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรอกอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
แต่เขาก็ไม่ยอมที่จะไปเขาก็ยังยืนยันที่จะอยู่เคียงข้างอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเหมือนเจออะไรก็เจอด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสุขก็สุขด้วยกัน
อืม
อืม
ซันก็ยืนยันที่จะยังจะอยู่ตรงเนี้ยจะเจออะไรก็เขาก็ขออยู่เคียงข้างและปกป้องแพรวดีกว่าอะไรเงี้ย
น่ารักมาก อืมอืม
โอ้โฮน่ารักมากครับ
ค่ะ
ตามคลิปนะคะพี่น้องแพรวพราวเคยบอกเลิกซันแล้วนะคะพี่น้องก่อนสิมาฟังคอมเมนต์ค่ะพี่น้องมาฟังคลิปต่อก่อนค่ะ
ได้อยู่กับเขาบ่อยๆบ่อยๆครั้ง
อะฮะ
เราเริ่มที่แบบคุยกับเพื่อนสนิทเฮ้ยต้องเริ่มเคลียร์ตัวเองละ
อ่า
เพราะว่าด้วยการที่เขาเนี่ยก็มีลูกมาแล้วด้วย
เออ
ครับ
ถ้าเราจะไปเล่นๆหรือว่าไปอะไรไม่ได้แล้วก็เลยถามว่าตัวเอง
ไม่แล้วมัน คือแค่อยากรู้ว่า
ซันพูดเคลียร์ตัวเองเพื่อลูกและแพรวพราวค่ะพี่น้องหลังจากคลิปออกมานะคะพี่น้องชาวเน็ต FC ต่างคอมเมนต์บอกว่าสวยหล่อเหมาะสมกับคำถามได้ดีมากเพิ่นว่าไป2ครั้งก็2ผัวอย่าบอกนะไปครั้งที่3จะเอาผัวคนที่3ไปอีกว่าสันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็อย่าดราม่าด้วยค่ะเด้อเป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตคอมเมนต์ต่อมาค่ะเพิ่นบอกว่าเห็นไปออกอยู่รายการเดียวเขาชวนออกโหนกระแสคือบ่ไปว่าซั่นค่ะพี่น้องให้เขาไปเถอะดีกว่ามาถามตอบกันเองจะได้ปล่อยของสักทีถึงเวลางัดออกมาแล้วจะได้ประจักษ์แก่ชาวโลกว่าสิรุ่งหรือสิร่วงว่าซั่นค่ะพี่น้องหลายๆคนก็บอกว่าไปทุกรายการยกเว้นโหนกระแส หลายคนก็เขามาคอมเมนต์ค่ะพี่น้องบอกว่าสคริปต์จากรายการเหรอคุ้นๆนะว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเธอไปผิดรายการนะ เรารอดูอยู่รายการโหนกระแสว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าเพื่อประกาศให้สาวๆรับรู้ว่าผู้ชายคนนี้มีเจ้าของแล้วค่ะ และก็ไปสาธยายว่าผู้ชายคนนี้เขามาดูแลอบอุ่นไม่เคยมาเป็นภาระโฟกัสความสุขค่ะว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่ารักมากไปดูมาเมื่อกี้ รีบกดออกเลยเขินแทนว่าซั่นค่ะพี่น้อง คือว่าแนวนั้นเนาะชาวเน็ตนะคะเนาะบางคนก็บอกว่าสร้างกระแสให้คนใหม่สุดๆว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าไปโหนกระแสเหมาะที่สุด รายการอื่นบ่เหมาะว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพราะชอบอวยแต่ตัวเอง และชอบว่าแต่ผัวเก่า พูดเอาดีใส่แต่ตัวเอง ส่วนผัวเก่าใส่ร้ายเขาตลอด ไปรายการโหนกระแสสิ แน่จริง ลองดูสิจะมีแต่อวยตัวเองไหม และจะกล้าใส่ร้ายแต่ผัวเก่าไหม ไปไปไวๆเก่งจริง อย่าเลือกรายการไปสิว่าสันคาชาวเน็ตต่างมานะคะพี่น้องคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้ยอยากให้ไปออกรายการกับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่จริงมาโหนกระแสน้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากให้เห็นนะคะ พี่น้องว่าไปออกโหนกระแสว่าสิเป็นจังไดค่ะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่ารายการเดียวที่ไปได้และไปหลายรอบว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้อง FC ชาวเน็ตบอกว่าจำได้ไปรอบก่อน บอกพ่อของลูกจะกลับมาตอนไหนก็ได้ไม่ติดยังอยู่ที่เดิม พอฝั่งโน้นยืนยันยังไงก็ไม่กลับไปรอบนี้เลยได้คนใหม่เปิดตัวซะเลยเลิศมากเพิ่นว่า ไปทุกรายการยกเว้นโหนกระแสว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งทางแพรวพราวบอกว่า แพรวพราวเคยบอกเลิกน้องซันค่ะพี่น้อง จากคลิปแล้วชาวเน็ตได้ฟังแล้ว เขาก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าลำบากอะไรก่อน เงินเท่านั้นว่าซั่นค่ะพี่น้องซันเขาเป็นคนดีพูดดีมากปกป้องแพรวพราว เคยปกป้องตลอดยินดีกับคู่นี้หลายหลายคนนะคะพี่น้องก็มายินดีนำหลายหลายคนก็เข้ามาตั้งคำถามว่าลำบากอะไรเพิ่งมาอยู่ด้วยกันยังไม่มีลูกสักคนคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าอนาคตช่างมันปัจจุบันมีความสุขก็พอเพิ่นว่านะคะเนาะสวยหล่อเพิ่นว่านะคะเนาะ ซึ่งหลายคนเห็นคลิปแพรวพราวออกมาเว้านะคะ บอกว่าเคยบอกเลิกซันแล้ว แล้วก็มีคำถามนะคะว่า ลำบากอะไรเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะทางผัวเก่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พาหาพาสางไว้แล้วเพิ่นว่าโน่นพ่อของลูกที่มาลำบากกว่านี้ ยังว่าเขาไม่ดีอยู่ว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายๆคนก็มาถามว่าแพรวพราวลำบากหยังทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พาหาพาสางนะคะเนาะแต่ใดๆแล้วก็เข้าใจความรู้สึกทั้งสองคนค่ะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตนะคะต่างมาคอมเมนต์บอกว่าพื้นฐานครอบครัวของเขาน่ารักค่ะน้องซันจิตใจของน้องเลยคิดบวกเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะขอให้มีความสุขสมหวังในครั้งนี้นะคะ คุณแพรวซันให้มีความสุขมากๆเพิ่นว่า ถ้าไม่มีใจดราม่าแรงขนาดนี้โดนด่าทั้งคุณพ่อคุณแม่ ถ้าทำเพื่อเงินถึงรวยขนาดไหน ฉันก็ไม่ใกล้หรอกเด้อ ถ้าไม่มีใจมันไม่คุ้มเลย กับสุขภาพจิตที่เสียในแต่ละวันว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วคลาดกันไปจับมือก้าวเดินไปด้วยกันว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่าทางซันเป็นคนดี พูดจาดีชัดเจนว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็บอกว่านี่ไม่ได้แซะใครนะ เป็นความคิดของพี่ เพราะน้องเขาอายุยังน้อย ถ้าเขาไม่สบายลำบากเขาคงไม่อยู่ รอดูทางข้างหน้าและให้กำลังใจทั้งสองคนนะคะพี่น้อง แล้วก็ยังมีคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากล้าออกรายการนี้ แต่ไม่กล้าออกรายการโหนกระแสว่าซั่นค่ะพี่น้อง ชาวเน็ตก็ยังตั้งคำถามนะคะ พี่น้องเป็นแนวทางเดียวกัน อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน อยู่กับความสุขและก็ปัจจุบันค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าปากไม่ตรงกับใจนะคะพี่น้อง อวยกันเข้าไปลองบอกดีว่าเงินเราหมดแล้วนะ รับรองเผ่นแน่ๆว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องก็เลยนำข่าวสารนะคะ มาเว้าสู่พี่น้องได้ฟัง ซึ่งแพรวพราวไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ยืนถ่ายรูปกระทั่งเบน ชาวเน็ต FC ตั้งคำถามว่าแพรวพราวท้องหรือเปล่าว่าซั่นค่ะพี่น้อง แพรวพราวตอบมาว่าไม่ได้ท้องล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง ส่วนน้องซันก็บอกว่าชัดพูดเคลียร์ตัวเองเพื่อลูกและแพรวพราวแล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามมาจนจบคลิปเด้อ ฝากพี่น้องคอมเมนต์เข้ามารับฟังได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ